If this life is one
เดอะ เทอเรส ร้านอาหารในเครือบริษัทเซ็นทรัลเรสตอรองกรุ๊ปจำกัด ร่วมกับมูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์ในโครงการเซ็นทรัลอาสาพัฒนาชุมชน สนับสนุนผลิตผลข้าวสังหยดของเด่นพัทลุง ซึ่งชาวใต้รู้จักกันมานานนับร้อยปี เพื่อสร้างให้เป็นผลิตผลเกษตรเฉพาะถิ่นและเป็นมรดกวัฒนธรรม เพื่อความยั่งยืนและสร้างรายได้ของชุมชน โดย เดอะ เทอเรส ได้นำข้าวสังหยดที่เป็นข้าวกล้องมาพัฒนาเป็นเมนูคาวหวานและเครื่องดื่มหลากหลาย
And I know I only do this by living in the moment.
เราก็ได้นำข้าวสังหยดมาพัฒนาเป็นแปรรูปเป็นอาหารคาวหวานประมาณ 7 รายการนะคะ ซึ่ง 7 รายการนี้เราก็จะขอแนะนำนะคะ รายการแรกเนี่ยเป็นอาหารทานเล่นนะคะ เขาเรียกว่าแครกเกอร์ข้าวทอดหมูสับปลาเค็มนะคะ หน้าตาจะออกฟิวชั่นนิดนึงนะคะ ในส่วนของแครกเกอร์ข้าวทอดเนี่ยก็จะทำจากข้าวตังนะคะ แล้วก็มีหมูสับปลาเค็มสอดไส้ตรงกลาง จะมองผิวเผินมันจะคล้ายเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณ bite size พอดีเนี่ย จานต่อไปที่เราจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัว ข้าวผัดน้ำพริกปลากระพงนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นข้าวผัดน้ำพริกปลากระพงย่างไก่ตะไคร้ทอดกรอบนะคะ ข้าวผัดน้ำพริกปลากระพงเนี่ยก็จะเป็นข้าวสังหยดที่หุงนะคะ แล้วเรามาเพิ่มรสชาติด้วยการเพิ่มน้ำพริกปลากระพงเข้าไป ก็จะได้มีความเป็นไทยมากขึ้น หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดเสิร์ฟพร้อมกับ ตัวเนื้อไก่ อีกรายการหนึ่งเนี่ยในรูปแบบของของหวาน เราก็ได้นำข้าวสังหยดเนี่ยไปแปรรูปเป็นอาหารหวานนะคะ ก็จะเป็นเครปนะคะ เราจะเรียกว่าเครปข้าวเหนียวมะม่วง เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมก็น่าทานไปอีกแบบ
คือสาเหตุที่มูลนิธิเลือกที่จะไปสนับสนุนชาวบ้านในการปลูกข้าวสังหยดนะคะแบบลดละเลิกการใช้สารเคมีเนี่ยเป็นเพราะว่าข้าวสังหยดเนี่ยเป็นมรดกของท้องถิ่นเป็นมรดกของจังหวัดพัทลุงการที่เราช่วยให้เศรษฐกิจชุมชนข้าวสังหยดที่จังหวัดพัทลุงเข้มแข็งเนี่ยเราเริ่มจากการที่ให้ชาวบ้านเนี่ยลดละเลิกการใช้สารเคมีนะคะเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีอาชีพที่ยั่งยืนข้าวสังหยดเนี่ยเป็นข้าวที่ทานและอร่อยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์ทางโภชนาการสูงมี antioxidant สูงมีวิตามิน B สูงนะคะซึ่งแก้โรคเหน็บชาได้
Living my life easy and breezy, with peace in my mind.
เชิญลิ้มลองเมนูจากผลิตผลข้าวสังหยดของเกษตรกรชาวพัทลุง ซึ่งชาวใต้รู้จักกันมานานนับร้อยปี ปัจจุบันขึ้นทะเบียนชื่อพันธุ์ว่าข้าวสังหยดพัทลุงได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ร้านเดอะเทอเรสทุกสาขา งานนี้พลาดแล้วจะเสียใจ เพราะนอกจากจะได้รับประโยชน์จากข้าวสังหยดที่เป็นข้าวกล้องเพื่อสุขภาพแล้ว ยังได้ช่วยเกษตรกรทางอ้อมอีกด้วยค่ะ
Peace in my heart. Got peace of